ยังพี่ยังยัง
นักศึกษาใหม่นะครับ สร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ และก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักวิจัย นักวิจัยอย่างมืออาชีพนะครับ ในอนาคตนะฮะ นะครับ
ในฐานะท่านเป็นรองเลขาธิการกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านอาจารย์ดรวิทาวีปทุมสวัสดิ์ โฆษกกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านอาจารย์หวังฉางหมิง ประธาน กรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกริก ท่านคณบดี ท่านผู้ทรง
มันบางส่วนมันไม่ครบถ้วน เมื่อเรารู้ความจริงแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้อง เราก็
การองค์การยุคใหม่ และหลักสูตรบริหารการค้าการเมืองอย่างยั่งยืนในโลกยุคใหม่ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ที่นักศึกษาที่เข้ามาร่วมเป็นนักศึกษารั้วมหาวิทยาลัยเกริก ทางมหาวิทยาลัยเกริกให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขออนุญาตท่าน ประธานกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกริกท่านอาจารย์หวังฉางหมิงมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสามปี และวันนี้เนี่ยอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านโทรหาผมแล้วแหละว่า กำลังจะถึงแล้วนะครับด้วยสภาวะที่ท่านธุรกิจก็เรียกอะไรนะเครือข่ายท่านมากที่เครือข่ายมากมาย ท่านก็เสียสละเวลาอีกสักครู่หนึ่งได้พบตัวจริงเสียงจริงของท่านนะครับท่านที่สองที่เราเรียนเชิญมาก็คือประธานหอการค้าไทย
นะครับเป็น นักศึกษาปอเอกรุ่นสี่ด้วยนะครับ เชิญนะครับ แล้วบริษัท เค เอส พี เอ็ม นะครับ
ครับ
เป็นได้ข่าวว่าเป็นประธานนักศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับ รุ่นที่สี่ด้วยนะครับ เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ครับ อ่าที่นั่งล่างนะเดี๋ยวโอเค
มากกว่าท่านประธานหอการค้าแต่หน้าเข้าไปไกลกว่าผมเยอะนะครับ <laughs> ก็เลยบอกว่าวันนี้ดีใจจะมาคุยด้วยกันผมมีเวลาอยู่ ช่วงหนึ่งแล้วต้องขอดูหัวข้อ ก็เข้าใจว่าต้องการอะไรผมแปลแปลชื่อหัวข้อใหม่แล้วกันนะครับ การวางตัวของไทยบนสงคราม นะครับสงครามระดับโลกและความขัดแย้งภายในประเทศซึ่งเพิ่งเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนรัฐบาล เราควรวางตัวยังไงผมคิดว่าเป็นเรื่องของสงครามการเมืองสงครามเศรษฐกิจสงครามที่เกิดขึ้นความขัดแย้งจะขออนุญาตพูดประวัติศาสตร์โลกมนุษย์นานแล้วนะครับที่มหาอำนาจเบอร์หนึ่งและเบอร์สองเนี่ยมีพลานุภาพที่ใกล้เคียงกันมาก ถ้ากลัวเบอร์สองจะไม่ค่อยเล่นแรง เบอร์สองก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นแรงกับเบอร์หนึ่งเพราะคิดว่าต่อกรยากดังนั้นอันตรายก็ประมาณสัก ผมคิดว่าราวเกือบเจ็ดสิบปีในยุคหลังรูสเวลต์แล้วก็เคนเนดี มหาอำนาจเบอร์
สัมมนาวิชาการนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในหัวข้อที่ว่า สงครามการค้าสงครามชายแดนการเมืองไทยและในการจัดระเบียบโลกใหม่ เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยเกริกเองมอบหมายให้ผมดรธนชาติ ปทุมสวัสดิ์ในนามประธานจัดงานครั้งนี้นะครับ เราได้เรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านแรกก็คือศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับในนามประธาน ของสถาบันจ้างชาติและท่านที่สองก็คือท่านดรพจน์ประธานหอการค้าไทยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายจากศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องของสงครามการค้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราในฐานะนักศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับทั้งสองหลักสูตรเล็งเห็นว่าความสำคัญเนี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่ผู้นำประเทศแต่เป็นเรื่องของทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยนะครับที่จะจบไปรับใช้ประเทศชาติเนี่ยจะต้องร่วมกันในการคิดตอบโจทย์ว่าวันนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์บ้านเมืองกระแสโลกนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับวันนี้เราเห็นถึงภาษีของระดับ ของผู้นำอเมริกาและก็กระจายมาถึงทั่วโลกปัญหาเหล่านี้เนี่ยครับโดยเฉพาะปัญหาชายแดนปัญหาชายแดนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคิดว่าเป็นหนังยาวนะครับและก็การเมืองไทยการเมืองไทยวันนี้เนี่ยยังตอบโจทย์ไม่ได้เลยว่า จะยุบสภาหรือจะมีนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะมีเวทีเสวนา นั่นก็คือระดมความคิดว่าไอ้นักศึกษาเองเนี่ยได้คิดตอบโจทย์ว่าการแก้ปัญหาช่วยเหลือประเทศชาติอย่างไร ก็เชื่อมั่นนะครับว่าหลักสูตรการจัดการองค์การยุคใหม่ และหลักสูตรบริหารการค้าการเมืองอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะครับตอบโจทย์ที่จะบริการพี่น้องประชาชน เราเองในฐานะที่เป็นชุมชนวิชาการก็เชื่อมั่นนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญในหลักสูตรของเราที่เรามาจัดเสวนาวิชาการครั้งนี้ คิดว่าได้สะท้อนมุมกลับให้กับผู้นำรัฐบาล และก็พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนต่อไปครับ